และใน EP นี้นะคะ น้องหมิวและพี่บิลลี่ขอพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่เขาใหญ่ นอนบ้านพักราคา 1,200 บาท ที่โอบล้อมไปด้วยภูเขา เดินเล่นถ่ายรูปชิลๆกันที่คาเฟ่ยอดฮิต ที่เราเชื่อว่าใครๆก็ต้องรู้จักที่นี่กันอย่างแน่นอนค่ะ แล้วสุดท้ายก่อนที่เราจะเข้านอนนะคะ ก็ขอพาเพื่อนๆไปเปลี่ยน feel กันที่ร้านอาหารสไตล์แคมปิ้งนั่งชิลกับเมนูง่ายๆสำหรับสายแคมป์บอกได้เลยว่าทริปเขาใหญ่ครั้งนี้พกเงินมาแค่ไม่กี่บาท ก็สามารถมาเที่ยวเขาใหญ่กันได้แล้วค่ะ แต่ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปชมคลิปนะคะ พวกเราสองคนก็ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ และถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลย
เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกจุดบริการประชาชนสถานีตำรวจภูธรหมูสี ทางด้านซ้าย จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ถึงแล้ว ชีสเค้ก ชีสเค้ก สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่บ้านชีสเค้กเขาใหญ่นะคะ ทุกคนแล้วก็นี่เรายืนอยู่บริเวณลานจอดรถนะคะ แล้วก็เมื่อกี้แอบไปเช็คอินมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็แอบไปเข้าห้องมาแล้วเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวไปที่ห้องของเรากันค่ะ นี่ค่ะทุกคนและนี่นะคะก็คือที่พักของเราวันนี้นะคะ เป็นห้องเบอร์ 10ป่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน เฮ้เด เข้ามาด้านในห้องพักนะคะหอมมาก นี่มาเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ ก็คือเตียงนอนนะคะ นุ่มๆด้วยแล้วก็อันนี้เรานอนไปแล้วมันก็เลยยับ
ที่นี่เป็นเตียงนอนขนาด king size เลยนะ
ใช่
ประมาณ5 ฟุตได้ใหญ่ๆเลยเพื่อน
แล้วก็ห้องน่ารักนะตกแต่งน่ารักมากๆนะคะแล้วก็จะมีนี่เป็นที่วางของเนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่ามีกระจกบานใหญ่มีบานเล็กนะคะสำหรับสาวๆแต่งหน้าเนาะแล้วก็มีปลั๊กไฟค่ะ
อืม
มีไดร์เป่าผมนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะทุกคนนี่
ตู้เสื้อผ้าไม้แบบเป็นมินิมอลเล็กๆเลยน่ารัก
ถัดมานะคะ หัวเตียงเขาจะมีไฟด้วยนะ แล้วก็นี่มีแอร์นะคะ มีเป็นแบบว่าที่แขวนผ้า
เอาไว้แขวนผ้าพวกผ้าเช็ดตัวพวกนี้นะครับ
ใช่ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนแบบมินิบาร์เนาะเล็กๆนะคะมีทิชชู่
ไหน
มีน้ำดื่มนะคะ ตรงนี้ทานได้เลย มีกาแฟ มีกาน้ำร้อนนะคะ
อืม
มีถังขยะ แล้วก็มีตู้เย็นด้วยนี่
แล้วมีโจ๊กมีอะไรให้เราไหมที่นี่อ๋อไม่มีโอเคเดี๋ยว
ไม่มี ราคาที่เราได้มาคือไม่มีอาหารเช้า แล้วก็แบบพวกมินิบาร์ขนมขนมอะไรเงี้ยจะไม่มีนะคะ
อ๋อโอเค
ถัดมาตรงนี้ เปิดออกไปก็จะเจอ วิวเขาใหญ่ค่ะทุกคนนู
ว้า
่
วสวยนะวิวตรงนี้
น ใช่
โอเคเลยเพื่อนๆพอมองออกไป ส่วนด้านหลังของเรานี่ส่วนมากก็จะเป็นไร่ข้าวโพด
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ตรงนี้ก็คือเหมือนจะเป็นออกมาชมวิวเนาะ
อืม
ได้นะคะ เป็นระเบียง แล้วก็อีกหนึ่งประตูที่เห็นก็คือห้องน้ำค่ะทุกคน นี่ ห้องน้ำนะคะ เขาจะแบ่งแบบชัดเจนเลย โซนเปียกโซนแห้งเนาะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มีโถสุขภัณฑ์ กระดาษทิชชู่ แล้วก็อ่างล้างหน้าล้างมือพร้อมกับนี่ เขามีให้เป็นเซตแป้งสีฟันนะคะ หมวกคลุมผม แล้วก็ครีมอาบน้ำยาสระผมนะคะ มีแก้วด้วย
ครบเลยเพื่อน
ใช
ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยตรงนี้
่ มาแต่ตัวได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ในห้องนะคะ เขามีฟรี Wi-Fi นะคะ แล้วก็กดต่างๆ ก็ทั่วไปเลยของที่พักที่นี่นะคะ
ใช่
ที่เรามาพักเนาะ ลืมบอกมีทีวีด้วย แล้วก็ของที่เรามาพักที่นี่นะคะ ที่เนี่ยจริงๆเขามีประมาณ 10 กว่าหลังได้เนาะ ราคาตอนนี้ก็คือ 1,200 บาท เรียกได้ว่าราคาดีมากๆค่ะทุกคน เห็นมีบางคนพันถ้วนก็มีนะ
อืม
ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปเช็คได้ที่เพจเขาเลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ด้านล่างนะ
ครับผมแล้วก็นอกจากที่นี่นะมีห้องด้วยแล้วนะก็จะมีเป็นดาดฟ้าอีก
ใช่ใช่มีดาดฟ้าข้างบนด้วยนะคะ
ใช่
นี่ ด้านบนห้องนอนของเรานะคะ ทุกคนก็จะเป็นดาดฟ้า สำหรับนั่งทานหมูกระทะกินข้าวได้เนาะแล้วก็ชมวิวได้ด้วย นี่จะชัดกว่าวิวข้างล่างเนาะก็จะเห็นวิวแบบกว้างๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน
วิวที่นี่ก็จะเป็นแบบพาโนรามาเลยเพื่อนๆพูดถึงวิวดีนะด้านหน้าของเรา
ใช่
นะครับไม่มีอะไรมาแบบบดบังเป็นวิวไกลๆแล้วก็เห็นเขาใหญ่นู่น
ชัดมาก โอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณส่วนกลางของรีสอร์ทเนาะ คือที่เนี่ยสามารถแบบเห็นปะเขาจะมีพื้นที่ส่วนกลางสามารถนั่งกินข้าวได้นะคะ แล้วก็เนี่ยเล่นได้เลยวิ่งลงวิ่งเล่นอะไรอย่างงี้นะคะมีชิงช้าด้วย
ตรงนี้เดี๋ยว ช่วงให้พระอาทิตย์ตกก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันตรงนี้
มาแล้ว ตอนนี้ จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศยามเย็นในเวลา
เกือบ1 ทุ่ม
เกือบ1 ทุ่ม
แต่ฟ้ายังไม่มืดเลยนะดูดิเพื่อน
ทำไมเขาใหญ่ฟ้ามืดช้าจัง นี่มาดู
ไปตามทางดีกว่าเพื่อน
โอเค
ไปตามทาง
ว้าว เฮ้ย นี่บรรยากาศยามเย็นของที่นี่นะคะทางรีสอร์ทเขาตกแต่งไฟสวยมากเลยอะ
ตกแต่งดีนะมีไฟหยอดตามต้นไม้ตามป้าย
มีชิงช้าด้วย นี่ อุ้ยขึ้นไปข้างบนไหม
ข้างบนเหรอ
เป็นเหมือนหอคอยต้นไม้อะ
อ๋อ
นะ
หรือว่าจะพาเพื่อนๆไปดูสถานที่เรื่อยๆก่อนดีกว่าในบริเวณนี้เพราะว่าตรงนั้นอ่ะมันมีสระว่ายน้ำด้วย
โอเค ว้าว ไปกัน ไหน
บรรยากาศดีนะที่นี่
ใช่ตกแต่งไฟสวยเลยอะ
ตอนนี้ช่วงระหว่างที่เรามาถ่ายเนี่ยเราก็กำลังคิดอยู่ว่าเราจะกินอะไรกันดี
ว่าเราจะไปกินอะไรดีมื้อเย็น
แต่ว่าจริงๆที่เนี่ยเขามีหมูกระทะด้วยนะ
ใช่มีหมูกระทะ
สามารถสั่งหมูกระทะไปกินได้
ใช่แล้วแต่เดี๋ยวคิดก่อนเพราะว่าทริปภูทับเบิกก็คือหมูกระทะแบบติดกันเป็นอาทิตย์ละ
นะครับ เบื่อแล้วใช่ไหม
ไป
นี่เพื่อนๆในส่วนตรงนี้นะก็จะเป็นแบบสำหรับใครที่มาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งนะก็จะมีแบบสามารถปาร์ตี้ได้มีเตา
ไหน มานั่งไรปิ้งย่างได้ด้วยนะ
มีเตาปิ้งย่างด้วยเพื่อน
นั่งกินอาหารเนาะ
โอเคเลยอ่ะ
ตรงนี้เป็นสนามหญ้าสวยมากถ่ายรูป
สนามหญ้าหมดเลย
อุ้ยมองไปเห็นเขาใหญ่ด้วยอะสวยอะ
ดูดิเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศตอนกลางวันให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่ง
ใช่ นี่เขามีบริเวณที่แบบว่าให้นั่งเล่นเยอะมากเลยนะแล้วก็เขามีกระติกน้ำแข็งนะคะเพื่อนๆแล้วก็นั่นไงเป็นถังน้ำแข็งเพื่อนๆสามารถมาแบบ
นะครับ ใช่
มาเอากระติกที่นี่แล้วก็มาเอาน้ำแข็งไปทานที่ห้องได้เลยฟรี
อ๋อ เสียตังค์ไหมตรงนี้ ฟรีด้วย
ใช่
ดีมากๆนี่
ไปดูสิโอ้ยตรงนี้จะเป็นแบบที่นั่งทานอาหารเนาะอ๋อ มีมินิบาร์นะคะแล้วก็พวก
อ๋อ
โจ๊กอะไรอย่างเงี้ย
โจ๊กมาม่า
เนาะ
นะครับแล้วก็พวกเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆชากาแฟเฮ้ยตัวนี้มีบ้านแฝดด้วยนะ
น่าจะเป็นสำหรับแบบครอบครัวใหญ่หรือเปล่า
อารมณ์เหมือนพูลวิลล่าไงประมาณนั้น
โอ้
พอมีปิ้งย่างมีอะไรด้วย
ดีอุ้ยหนูไม่รู้ว่ามีสระว่ายน้ำด้วยอ่ะว้าว
เพื่อนๆตรงนี้ก็คือสระว่ายน้ำส่วนกลางนะ
อุ้ย ไม่ได้เอาชุดมา
สามารถมาลงเล่นน้ำได้ตรงนี้
อยากเล่นอ่ะ
สระว่ายน้ำส่วนกลางเล่นได้ทุกคนเลยสำหรับคนที่มาพักที่สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
ไม่ใช่บ้านชีสเค้กเขาใหญ่นะคะ
อ๋อชีสเค้ก ชีสเค้กเฉยๆไม่มีสตรอเบอรี่นะครับ
อุ้ยเปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่มต้องสวมใส่ชุดว่ายน้ำ ตามมาตรฐานสากลเท่านั้น ไม่ได้เอามา
โหเสียดายห้ามสัตว์ทุกชนิดโดยเฉพาะสุนัขลงน้ำหนูอดละ
หนูเป็นคน
คนละ อ๋อเป็นคนละ
อุ๊ยอันนี้คืออะไรอ๋อเป็นพื้นที่สำหรับแบบเด็กๆไง
นี่บ้านหลังสีชมพูน่ารัก
เอ้ยหรือว่า
บ้านหมาปะหรือจะเป็นกระต่ายเมียแคท
ไม่มีอะไรนะอุ้ยแต่อยากเล่นน้ำอ่ะ
เออเสียดายตรงนี้
แล้วทุกคนวิวสวยมาก
ใช่
ดีมากเลยอ่ะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราขึ้นมายืนบนหอคอยต้นไม้
อ๋อเจ๊งว่าหอคอยเลยได้ปะ
ไม่รู้ตั้งชื่อเอง <laughs> ตั้งชื่อเองบรรยากาศข้างบนก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนด้านหลังก็จะเป็นที่พักเนาะ
บรรยากาศดีมากตรงนี้
นี่ ใช่ฟิลดีมาก
แล้วก็ที่สำคัญนะปลอดภัยแน่นอนหายห่วงเพราะว่าอะไรรู้ไหมนี่เพื่อน มีกล้องวงจรอยู่นี่รอบนี้เลย360องศา
<laughs> รอบต้นไม้
มีรอบต้นไม้เลยสบายใจได้
ใช่ นะคะก็หิวแล้วตอนนี้เดี๋ยวก็คงต้องออกไปหาอะไรทานนะคะเพราะว่าตอนแรกกะว่าจะสั่งหมูกระทะมานั่งกินบนดาดฟ้าแล้วก็แบบดูวิวอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบโอ๊ยก็อยากกินอย่างอื่นเหมือนกันแต่เดี๋ยวต้องออกไปดูก่อนว่าในละแวกนี้เนาะมีร้านอาหารอะไรที่แบบอร่อยๆเด็ดๆที่คนแถวนี้เขาแบบเอ้ยต้องมา
นะครับ ใช่ ใช่หรือว่าเพื่อนๆที่ชมอยู่มีร้านไหนแนะนำเรานะแบบว่าเฮ้ยร้านนี้ต้องไปกินนะ
ใช่
ร้านนี้อร่อยมากรบกวนคอมเมนต์ไว้เลย
คอมเมนต์ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปตอนนี้เลย
เอ้ย
นะครับ
ไม่ทันเดี๋ยวเราจะมาอีกครั้งหน้าไง
ทันไหม ใช่
โอเคค่ะไปหาอะไรกินกัน ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราได้ร้านเรียบร้อยแล้วค่ะ
จริงๆร้านเนี้ยเราก็ไม่เคยไปนะครับแต่ว่า
แต่เราเคยผ่าน
นี่
ชอบเขาฉันจะทำไงอะ
เอาตามนี้เลย
ที่เขาใหญ่ไปเลยสิจ๊ะเพราะถ้าเธอชอบเขาเป็นชื่อร้านชาบูรสเด็ดที่เขาใหญ่
ดีไหม จากที่ดูรูปนะมันเป็นอารมณ์เหมือนแบบเป็นร้านชาบูแล้วก็เป็นแคมปิ้งอะไรประมาณนี้นะ
อ่า อ่า ไป
ไปกันดีกว่าแล้วก็ที่เรา search จากที่พักของเราเพื่อนๆดูนะเอาสดๆกันตอนนี้เลยนะครับพิมพ์ไปว่าถ้าเธอชอบเขาแล้วเรามารักกันนะจ๊ะใช่ไหม
3 นาที
ใช้เวลาเดินทาง3 นาที
เดินไปไหม
ดูจากโซนแล้วน่าจะอยู่แถวๆตรงนี้ จากที่พักของเราก็เดี๋ยวใครที่มาก็ตามรอยเราได้เลยแต่เราจะไป
ครับ
survey ให้ก่อนแล้วกันเนาะ
ครับไป
ไปดิไปไหน
ฮะ
เดิน
ไม่เอา
แค่นี้เอง
ที่จอดรถอยู่ข้างหลัง แบบข้างหลัง
ถึงแล้วหลังจากที่เราไปหลงกันอยู่พักหนึ่งเพื่อน คิดว่าจะกินหมูซะแล้ว
แค่3 นาทีแต่ก็
แต่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ถ้า3 นาทีก็บวกไปอีกประมาณไม่เกิน5 นาที
อืม
เนาะ
โอเคไป
ไป ลงมาดีกว่าถึงร้านแล้ว
อืมน่ารักมาก นี่ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ถ้าเธอชอบเขาแล้วเราล่ะไม่ใช่ <laughs> ถ้าเธอชอบเขานะคะเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน ว้าว
ร้านที่นี่ตกแต่งดีมากเลยนะ
ใช่แล้ว
ร่มรื่นมากคนไม่ค่อยมีเท่าไหร่เอาตรงไหนดี
นั่งไหนอะ
ครับ ไปเลือกโต๊ะดิ
ก็ต้องเป็นโต๊ะที่มีเก้าอี้อะ <laughs> แฮ่ได้แล้วไม่ใช่ถึงแล้ว
นี่ ได้อะไรยังไม่ได้เลย
<laughs> ถึงแล้วเรียบร้อยเพลงดังไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
จะติดเหลือง
เหลืองไม่เป็นไรเพราะว่าเรารวยแล้วเราไม่ได้ต้องการ
เฮ้ย
รายได้จาก YouTube
ต้องการ โอเคเดี๋ยวรอสั่งอาหารก่อนนะคะมาดูกันว่า วันนี้จะมีอะไรให้เรากินกันบ้าง
ครับขอบคุณมากครับ เพื่อนๆครับตอนนี้นะฮะเราก็ได้สั่งชาบูไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้จะเป็นราคาชุดหนึ่งก็ประมาณ490 บาท
เขาจะมีแบบว่าเขาจะมีชาบูมีปิ้งย่างแล้วก็มีจิ้มจุ่มนะคะ แล้วก็มีแบบพวกส้มตำยำข้าวนิดหน่อย
ใช่
ประมาณนี้แล้วก็บรรยากาศในร้านก็จะแบบว่าชิลๆเนาะคนเยอะอยู่นะ
บรรยากาศสไตล์แบบแคมปิ้งแคมปิ้ง
เออ
เข้ามาคิดว่าคนจะไม่มีซะแล้ว
อืม <laughs> คนเต็มเลย
นะครับ ราคาก็อย่างที่แจ้งไป490 390นะครับ แล้วก็พวกอาหารหลายๆอย่างก็100 up ขึ้นทั้งนั้นอย่างเช่นส้มตำปลาร้าเราที่เราสั่งก็จานละ100 บาท นะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาจะน่าทานไหมนะคะ
2,000 years later.
เพื่อนๆครับตอนนี้เวลาผ่านไปก็ประมาณกี่นาทีวะ ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว20 กว่านาทีได้ อาหารของเราก็มาเรียบร้อยแล้วครับส้มตำ มาแล้วแล้วก็จะหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วก็นี่ผักมีผักมา มีเตามา หมูนะ
ยังเขาบอกว่ารอ
ตอนนี้หมูยังไม่มาพี่บอกให้รอก่อนเป็นเพื่อนมาดูกัน
เดี๋ยวเขาไปจับหมู
คือหมูนะ ตอนนี้เกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วรอหมูอยู่แสดงว่าหมูเนี่ยมันต้องมีความพิเศษมากๆมันต้องพิเศษสุดๆเราจะมาดูว่าหมูที่เราสั่งไปแล้วรอกว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะเป็นหมูยังไง นะครับเพื่อนๆ
แล้วประเด็นคือโต๊ะอื่นเขาได้กินกันหมดแล้วแล้วก็กลับกันไปแล้ว
นี่ ด้านหลังหนูเลย ด้านหลังเขากลับไปเรียบร้อยแล้วแต่หมูเรายังไม่ได้เลย
อืม
อันนี้คือเรารีวิวแบบตรงไปตรงมาอร่อยก็คืออร่อยดีคือดีช้าคือช้าแพงก็คือแพงเพื่อนๆตอนนี้ก็รอหมูก่อนดีกว่า นะว่า หมูจะเป็นยังไงหมู <laughs> ครึ่งชั่วโมงเนี่ย
อืม
นะครับ
1 hour later.
มาแล้วค่ะทุกคน อาหารที่เราสั่งนะคะ
นะ
มาก็คือนี
หมู่นะ
จะเป็นปิ้งย่างแบบสันคอเนาะ
ก็ ที่รอนานสักพักหนึ่งก็คือนี่ไง
หมูมันแข็งอยู่
หมูแข็งเข้าใจแล้วเป็นหมูแบบแช่ฟรีซ
เขาก็แบบว่า
สดๆนะครับ
ถ้ามันแข็งเกินอ่ะมันก็จะไม่อร่อยไง
แล้วบางทีข้างนอกสุกแต่ข้างในยังดิบไง
ใช
ก็ต้องรอให้มันละลายก่อน
่ ครับ
ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวให้ น้องหมิว
นี่อย่าเพิ่งเขามีน้ำจิ้มมาให้สองอย่างชิมก่อนนะ นี่คือน้ำจิ้มร้าน
แจ่วอ่ะ
แจ่วแบบมะขาม
อันนี้ซีฟู้ดหรือเปล่า
ใช่
โอเค ตอนนี้เราก็ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวให้น้องหมิวชิมนี่ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
อร่อยสิเพราะว่าย่างเอง
เป็นไงบ้าง
อร่อย
เขาหมักอร่อยนะพูดถึงนะหรือว่าเราลองกินแบบไม่ต้องจิ้มก็ได้น้ำหมักของข้างอร่อยอยู่แล้วที่นี่
อืม
ก็เป็นแบบปิ้งย่างที่ให้แบบว่าพวกเราได้มีกิจกรรมอะไรทำกัน
ครับ
ถ้าเราแบบปิ้งย่างกันเฉยๆมันก็ธรรมดาไปจริงไหมนะนี่เราแบบปิ้งแบบอารมณ์เหมือนไปปาร์ตี้บ้านเพื่อนนะ
ถ้าเขาปิ้งมาให้มันก็คือสเต็กไง
อ๋อ
อันนี้ก็คือปิ้งย่างไง
ปิ้งเสร็จแล้วก็หั่นเองอะไรเองหมดเลยก็โอเคสนุกดี
อืม
พูดถึงเราได้มีกิจอะไรมีกิจกรรมมาทำไง
หนูทำอยู่คนเดียวอะไม่ได้ทำอะไร
นี่พี่ก็ทำพี่ออกกำลังกายอยู่ เคี้ยว
<laughs>
ออกกำลังกายอยู่
โอเคมา
เดี๋ยวขอกินก่อนแล้วกันนะครับ
ทานกันดีกว่า เหลือครึ่งวัน คุณก็ท ส่วนใหญ่เขาให้เด็กๆบวช ลูกหลานเหลน ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางกลับที่พักกันแล้วนะคะ
ก็อาหารมื้อนี้เป็นไงบ้างโอเคไหม
โอเค ไป
วันนี้อาหารทั้งหมดนะที่เราจ่ายไปทั้งหมดเท่าไหร่
570 บาทครับ
ก็จะแยกเป็น
เครื่องดื่มก็คือน้ำอัดลมเนาะ
60
แล้วก็น้ำแข็ง
น้ำแข็ง20ส้มตำ
100
100 บาทนะครับ
ครับ แล้วก็เซตปิ้งย่างนะคะ
390
390
ครับผมประมาณนั้นก็โอเคอยู่รสชาติใช้ได้
ค่ะ
ไป
กลับกัน
เดินทางกันต่อดีกว่า ตอนนี้นะเพื่อนๆเราก็ได้เดินทางนะครับมาถึงห้องพักของเราเรียบร้อยแล้วนะบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับค่อนข้างเงียบสงบมากๆที่นี่สำหรับนะใครที่แบบว่าชอบแบบ private นะเหมาะมากๆเลยครับที่นี่ผมต้องพูดเสียงเบาๆนะเพราะว่ามันเงียบจริงๆนะครับให้ดูบรรยากาศรอบๆเงียบจริงๆฮะ วันนี้ก็มีคนพักอยู่ประมาณสัก 3-4 ห้องได้เพื่อนๆ ก็สำหรับในตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะเดี๋ยวอาบน้ำพักผ่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ดีกว่าฮะเพื่อนๆครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
วายลมแรงเช้าแล้วนะคะทุกคนก็ที่นี่จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับบ้านชีสเค้ก
ใช่
เขาใหญ่นะคะ
จริงๆสะดวกสบายมากๆนะที่นี่อุปก่รณ์ครบครันแล้วแถมที่ชอบมากเลยคือมีสระว่ายน้ำ
ใช อืม ใช
แต่เราไม่ได้เตรียมชุดมาไงเสียดายมากเพื่อนๆ
่ อืม โอเค
ในราคา
1,200 บาทนะคะแต่ว่าจริงๆเห็นมีบางเดือน
อ่า
1,000 บาทถ้วนก็มีเนาะ
ใช่ ก็สำหรับบ้านชีสเค้กเดี๋ยวเราสองคนจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับเผื่อใครอยากจะติดต่อได้ชัวร์แน่นอนลิงก์จริงลิงก์แท้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ก็เมื่อกี้เราไป check out เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นี่จริงๆไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะคะ ก่อนที่จะไปทำธุระก็ขอแวะสักร้านสองร้านและกันพาเพื่อนๆไป
ใช่
ไม่รู้ว่าจะเป็นร้านไหนเดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะ
ไป
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ Art Tea Cafe ค่ะโหน่าเข้ามากเลย
ก็จากจุดที่เราพักนะจับเวลามาประมาณ30นาทีได้ไม่ไกลเท่าไหร่แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยไปเข้าไปดีกว่า
เข้ามาข้างในแล้วค่ะทุกคน นี่ก็จะได้เป็นคูปองนะคะ ค่าเข้า 50 บาทนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปเป็นส่วนลดได้นะคะ นี่ตามนี้เลยข้างในน่ารักมากเลยอะ
ดูเพื่อนตกแต่งดีมาก
แล้วก็ในการ เมื่อกี้เขาแจ้งมาเนาะว่าค่าเข้าตรงเนี้ยจะเข้าได้สุดแค่ตรงไม้กั้นตรงนี้
ใช่
นะคะ แต่ว่าทุกคนก็คือ ที่ถ่ายรูปเยอะอยู่นะ แต่ถ้าอยากเข้าไปอีกก็คือสามารถนั่งรถไฟได้แล้วก็แบบเข้าแต่ต้องเหมือนน่าจะต้องซื้อเข้าเพิ่มเนาะ
เสียค่านั่งรถไฟเพิ่มเดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าเราพอมีเวลาพอก็จะนั่งรถไฟเล่นด้วยเพื่อนๆนะครับ
ค่ะ
โอเคไป
นี่ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในคาเฟ่แล้ว น่ารักมากทุกคน
ดูดิเพื่อนสไตล์แบบว่า มินิมอล
ใช่แล้วก็สามารถออกไปข้างนอกได้ด้วยนะ
หรือเปล่าสีสัน
แต่ว่าเดี๋ยวสั่งอาหารก่อน
ที่นี่ใช้วิธีการสั่งอาหารแบบไหน
ก็คือสามารถสแกนได้นะคะ แล้วก็ไปสั่งที่หน้าเคาน์เตอร์ก็ได้
สแกนนี่คือตรงไหน อ๋อตรงนั้นหรือว่าตรงนี้ด้วยเกี่ยวไหม
อันนี้ก็ได้
นี่เพื่อนก็จะมี QR code ไว้ให้สแกนนะครับตอนนี้เดี๋ยวขอน้องหมิวดูรายการอาหารก่อนดีกว่าเนาะ
อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะคุณลูกค้า
รบกวนเอาไว้ทางนู้นเลยครับ
ได้เลยค่ะ
ร้อนดี แอร์เย็นๆเราไม่ชอบเราชอบร้อนๆใช่ไหม
อุ้ยสวยมากเลย เดี๋ยว มาดูมื้อเอ้ยมาดูอาหารก่อน เมื่อกี้ที่เราสั่งนะคะทุกคนโอ้ยมันเล็กกว่าตูดหนูอ่ะ <laughs>
ตูดหนูตูดใหญ่ไงตูดหนูเหมือนชามข้าวหมา
โอ้โหเมื่อยแล้ว นี่เมื่อกี้เราสั่งนะคะ ก็คือจะมีเค้กสตรอเบอรี่ราคาชิ้นละ 120 บาทนะคะ แล้วก็โกโก้ปั่นนะคะ แก้วละ 110 บาท แต่ว่าเราได้ส่วนลดใบละ 50 บาทเนาะ
ก็คือส่วนลดที่เนี่ยเต็มๆเลยก็คือเราซื้อตั๋วเข้ามา50
ใช่
บาทแล้วก็เอาตั๋วนั้นมาเป็นค่าส่วนลด50 บาท
ใช่เหมือนเข้าฟรี
เต็มๆเลยเพื่อนๆ
แต่ว่าอันเนี้ยก็คือแก้วละ 110 บาท ลดไป 50 บาท
ก็เหลือแค่ละ60ก็โอเคอยู่
ใช่ ก็ราคาปกติทั่วไป
กับพร้อมวิวปังๆแบบนี้เลยเพื่อนๆนี่
วิวสวยมาก
จะพาไปดูตรงนี้ดีกว่า จริงๆในส่วนตรงนี้เพื่อนๆก็จะเห็นแบบเป็นวิวเขาใหญ่เลย แล้วก็ที่หลายๆคนมาถ่ายรูปก็จะมาถ่ายรูปตรงโซนนี้ข้างบนถนนเนี่ยที่เขาจะให้เราเข้ามาถ่ายจะแค่เขตแค่ช่วงตรงนี้พอ เพราะว่าด้านในจะเป็นบ้านพักแล้ว คือเราต้องให้ความเป็นส่วนตัวนะครับ เราก็เลยอยู่แต่แค่ด้านนอก เพื่อนๆใครที่มาตรงนี้นะฮะ นี่คือมุมแบบเรียกว่ามุมมหาชนเลยดีกว่า รัวๆไป คนรอเยอะ ไม่ต้องเดินแล้ว เอาหันหน้ามา เผลอเผลอเฉียง เผลอ ตรง หันหน้ามา แอค ไป เท่ 3 4 คนรอเยอะ เราช้าไปได้ ไป 3 ไปเรื่อยๆ รัว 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 คนรอเยอะ แจ๋ว อย่างนั้นแหละ เท่ สวย
โอเคค่ะทุกคนก็ที่นี่ก็จะประมาณนี้เนาะมีทั้งคาเฟ่มีที่พักด้วยนะคะแล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็สำหรับเด็กๆก็มาได้นะคะ
ครับผมทริปนี้ก็เป็นทริปสั้นๆดีกว่า ระหว่างทางที่เราไปทำธุระนะ
อืม
ก็อยากถ่ายเพื่อนๆได้ดู
ครับ
ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเข้าไป
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง Billy Channel ช่องของคนชอบเที่ยวนะคะ
ครับผม
แล้วก็มี Facebook TikTok Billy Channel เหมือนกันเลยค่ะ
ครับผมใครชอบนะฮะ กดชอบมา ใครไม่ชอบกดไม่ชอบมา แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับด้านล่างของเราว่าไม่ชอบอะไร
ครับ
อยากให้เราไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไง คอมเมนต์มาได้เลย
ใช่แล้วก็จริงๆเราอยากมาเขาใหญ่บ่อยๆนะคะแต่ว่าเรายังไม่ค่อยรู้จักร้านอาหารหรือว่าคาเฟหรือร้านที่มันแบบลับๆจริงๆนะคะถ้าใครรู้ก็
หรือว่าที่พักด้วยนะ
ถ้าใครรู้นะคะก็ช่วยคอมเมนต์มาทีค่ะเดี๋ยว
ครับผม โอเค ไปเดินทางกันดีกว่า
เก็บวันดีๆที่เคยมีกันเก็บวันดีๆที่เคยเดินตามฝันเก็บวันดีๆที่เราได้